สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Meows Cat Island Farm นะครับคำแรกผมไม่แน่ใจมันอ่านว่าเหมียวหรือว่า Mio Cat Island Farm หรืออะไรประมาณนี้นะไม่ได้เก่งภาษาอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมทำฟาร์มคล้ายๆแนวเอาชีวิตรอดใน พี ซี เกมหนึ่งนะครับที่ตัวละครตัวขาวๆอะไรแบบนี้นะนะมันเป็นในส่วนของการทำฟาร์มผสม idle ด้วยนะครับเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มทรัพยากรพวกนี้นะครับเนี่ยมันจะมี quest มีภารกิจนะครับในช่วงแรกก็นี่ครับ ฟาร์มไปนะครับพอฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ทรัพยากรมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำการ craft ของ craft item ต่างๆนะครับอย่างเช่นช่วงแรกก็จะ craft ขวานได้นะนะเดี๋ยวรอกันนี่ unlock พื้นที่เพิ่มเติมมานะครับมันจะค่อยๆไปนะขยายอาณาจักรเราไปเรื่อยๆนะครับนี่โอเครับไปนะครับมาตรงนี้นะครับนี่ทีนี้นะครับเราสามารถ craft item ต่างๆเพิ่มได้หมดจะเป็นขวานอีเตอร์สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โอเคครับได้แล้วทีนี้เราก็สามารถทำการตัดไม้ได้แล้วท่านผู้ชมครับตัดแบบ easy นะก็คือน้องแมวยืนเฉยๆนะครับ <laughs> เกมนี้น่าจะเหมาะสำหรับใครที่แบบอชอบเล่นเกมชิลๆนะครับแล้วก็ชื่นชอบน้องแมวอยู่แล้วนะครับดูครับนี่แต่ตัวทรัพยากรมันเกิดค่อนข้างเร็วนะฟาร์มเบอร์รี่ให้สิบนะครับโหอันนี้ก็เกิดช้าเหลือเกินเอาวิ่งไปนี่หน่อยเอาวิ่งกลับมานี่โอเคได้เงินครับฟาร์มไม้ต้นไม้แทบจะไม่เกิดเลยนะโอเคแล้วก็เรื่องขวาบนเหรออ๋อสามารถกินได้เพิ่มพลังงานโอเคเก็บไปก่อนตรงนี้ปลดล็อกได้นะครับเก็บเหรียญก่อน complete เหรอโอเคทีนี้ด้านบนนะครับมันจะเป็นโต๊ะเครื่องมือการแปรรูปครับแปรรูปไม้ปกติเป็นไม้แผ่นใช้เวลาประมาณสิบวินะครับเราออกได้ไหมโอเคได้ไม่ไม่มีปัญหาเก็บทรัพยากรไปก่อนไม่มีปัญหาปุ๊บเรากลับไปใหม่ก็คือเริ่มใหม่นี่ฮาเลยนะโอเคจริงด้วยท่านผู้ชมอ่ะสองแผ่นโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วค่อยเล่นไปนะครับช่วงนี้มันจะมีเกมประมาณนี้ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเกมค่ายใหญ่ไม่ค่อยมีนะมีเป็นช่วงๆอยู่นะครับก็ใครไม่รีบรอเล่นเกมพวกจากอนิเมะนะครับปลายเดือนนี้มีอีกเกมหนึ่งนะ Black Clover นะครับเปิดให้บริการโดยค่ายกาลีน่านะครับโอเคอ่าคอมพิวได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ใช้ในการเปิดพื้นที่ปลดล็อกเพิ่มเติมนะ มันวิ่งเก็บเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันตัดต้นไม้ได้แล้วเนี่ย อ่า โอเคได้เหรียญมาอีกหนึ่งนะครับ ตัดไป เอาทรัพยากรไม้เยอะๆก่อน เอาขวานพัง แล้วก็ต้องคราฟใหม่ อันนี้ใช้ห้าอัน เดี๋ยวหินเหรอ เดี๋ยวอ๋อเราต้องทำการแปรรูปไม้ก่อน นี่ครับ แล้วเราก็มาคราฟใหม่นะ เราจะได้ตัวนี้มานะครับ เอาไปขุดหิน นี่ ได้สามแล้ว กระเป๋าจะเต็มไหมเนี่ย เรียบร้อยครับได้เหรียญมาอีกหนึ่ง เปิดพื้นที่เพิ่มเปิดด้านล่างก่อนแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวด้านบนค่อยเปิดนะ เฮ้ยมันเล่นเพลินเหมือนกันนะ เดี๋ยวด้านล่างน่าจะแปรรูปหินนะครับ ตัดไม้ก่อน โอเคลงมาด้านล่างครับ นี่ไงแปรรูป เอาถ่าน ใช้ไม้เหมือนกันเนาะทรัพยากร อ๋ออันนี้ที่เก็บที่เก็บของใช่ไหม โอเคขึ้นไปด้านบนครับ อ๋อมีแปรรูปอันอื่นด้วยอ๋อเราสามารถเลือกได้เนาะ ว่าใช้อะไรในการแปรรูปนะครับ ไม่ได้ละ เดี๋ยวมาด้านล่างก่อน Energy หมดนะครับ Energy หมดก็ กินครับ ใช่ไหมจะได้พลังงานมา โอ้โหกว่าจะได้พลังงานมา อะไรวะเนี่ย โอเค โอเคครับใส่ไปอีก อ๋อเราต้องมีสองอันเดี๋ยว เรามีอันเดียวเองอะ Energy หมด Oh my god ต้องอย่าลืมดู Energy เราด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ไปใช้เวลาประมาณยี่สิบวินะ Energy มีประมาณสามสิบนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามปั๊ม Energy ขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยว Energy หมดแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ย ปั๊มอัด Energy ไปก่อน นี่ อือหือ energy ไม่พออีกแล้ว อ๋อ ของไม่ใช่ energy ไม่พอนะครับ ตอนนี้ตัวทรัพยากรนะครับ ไม่พอละ มันก็วนๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพอภารกิจผ่านนะฮะ เราก็ค่อยไปอันถัดไปเนาะ ได้หนึ่งเหรียญนะ ตอนนี้มีปลดล็อกสามด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านขวาล่างนะ ปลดล็อกสิบเหรียญนะ โอ้ my god ถ้าแบบนี้กว่าจะผ่าน น่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เนี่ย ต้องการทรัพยากรเพิ่มเติมอีกนะครับ โอ้โห แปรรูปได้อีกเยอะนะ เดี๋ยวมีเชือกมีอะไรอีกนะ อันนี้ inventory full นะครับ เราสามารถเอาของมาเก็บในนี้ได้ หรือว่าเพิ่มช่องกระเป๋านะครับ น่าจะต้องอ่ากดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโฆษณาหรืออะไรแบบนี้ขึ้นนะ เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ว่ามันก็เล่นเพลินๆดีนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เกาะเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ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 อะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจแนวๆทำฟาร์มเอาชีวิตรอดแบบนี้นะครับ ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ